สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือ support ทางตรงตามนี้เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้เรามีข่าวดีให้กับทุกคนนะคะใครที่ support แม่หมอนะคะแล้วโอนสลิปมาเนิ่นนานแล้วก็ตามนะคะตอนนี้นะคะแม่หมอมีปฏิทินได้ทำปฏิทิน เดือนเมษาเสร็จแล้วแล้วก็วอลเปเปอร์เดือนเมษาเสร็จแล้วนะคะให้ทักแม่หมอมาทาง ไลน์ Official นะคะทุกคนค่ะสำหรับคนที่เคย support แม่หมอนะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ support น้อยใหญ่ก็ตามนะคะทักมาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่หมอส่งปฏิทินและก็วอลเปเปอร์เสริมดวงให้นั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนแห่งวันดีๆวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนั่นเองนะคะเราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณอยู่ณเวลานี้ท่านต้องการจะมาสื่อสารกับคุณในเรื่องใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองนะคะคุณอยู่และอยู่ใกล้ๆคุณณในเวลานี้ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณในเรื่องใดนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะนะคะให้มาช่วยกันเปิดนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะเชื่อได้แต่อย่างงมงายนะคะทุกคนสร้างบุญฐานบุญไว้เยอะๆเราพูดไว้แค่นี้แหละแต่คุณไม่เป็นไรหรอกค่ะนะคะถ้าใครเป็น เอฟ ซี แม่หมอแม่หมอไม่มี sixth sense ไม่มีอะไรนะคะทุกคนอ่านไพ่อ่านไปตามไพ่นะคะนะคะขอให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนั่นเองนะคะทุกคน มาค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือและที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณณเวลานี้ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะนะคะท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวคุณก็ได้หรือนางฟ้าประจำตัวคุณก็ได้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณนั่นแหละค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะโฟ เย็นให้พอรอให้เป็นคุณอยากให้ครอบครัวคุณมีความสุขใช่ไหมคะรอแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะได้แต่งงานช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลามันกำลังเปลี่ยนผ่านทำไม Four of Cups รอเดือนสี่อีกไม่กี่วันเดือนสี่นะคะเดือนสี่อีกไม่กี่วันดวงการเมืองเปลี่ยนเพราะว่าประเทศไทยไม่เป็นอะไรหรอกค่ะถึงจะมีลางร้ายขณะถึงจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะเพราะดวงเมืองประเทศไทยมีการผูกดวงเมืองไว้แล้วเพราะฉะนั้นคุณโชคดีที่คุณเข้ามาดูคุณจะได้รู้และไม่ตื่นตระหนกนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะสองร้อยนะคะเฉพาะกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยสี่สิบสามปีจะเข้าปีสอง ร้อยสี่สิบสี่ ปี วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นั่นเองนะคะทุกคน และดวงเมืองของเราเกิดวันอังคาร วันอังคารนะคะ เดือนเมษาเป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีเมษ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ เหตุการณ์เลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเดี๋ยวจะเสียไป แต่ว่านะคะ ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นช่วงเก่าไปใหม่มาคิดแบบนี้นะคะนะคะ นี่คือชีวิตใหม่ของคุณอีกรอบที่สาม คุณคือแมวเก้าชีวิตที่เราพูดเมื่อเช้านี้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ จงภูมิใจที่นะคะ คุณไม่ได้เป็นอะไรและคุณไม่ได้เป็นอะไรแน่นอนค่ะนะคะ เรา confirm คนที่เป็นลูกดวงของแม่หมอล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาค่ะ ณ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิต อยู่ข้างคุณ อยู่ใกล้ๆคุณเลยนะคะ ตอนนี้เวลานี้ท่านอยากบอกอะไรกับคุณ ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณมีรา คุณเป็นดั่งเหมือนราชินีถือดาบ คุณเป็นผู้อยู่ ผู้หญิงที่สวยสง่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่สวยสง่า เป็นผู้หญิงที่มีออร่า มีค่ามากมาย มีบารมี คุณไม่ต้องห่วงคุณสะสมฐานบุญไว้เยอะๆ เราพูดแค่นี้แหละ แล้วยิ่งคุณมีฐานบุญเยอะๆ สิ่ง กรรมหนักจะกลายเป็นเบา สิ่งที่เบาก็ยิ่งเจริญเติบโต นั่นเองค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นปี หกแปด นะคะ จะเป็นดวงเมือง เป็นดวงผ่านเข้าสู่ยุคเก้านั่นเอง ยุคเก้าปีที่สองที่แท้ทรู และนี้คือบารมีของคุณกำลังจะเกิดความสุขเย็นให้พอ รอให้เป็นแล้วคุณจะได้พบความสุข พบตนุของคุณคือพบตนุบารมีนั่นเองนะคะ เมื่อบารมีเกิดไม่ต้องหวั่นเกรงอะไร และที่สำคัญสร้างฐานบุญเยอะๆ ทำตามที่เราบอก แล้วสิ่งที่คุณเจอหนักหนา มันจะนะคะ ผ่อนคลายปลดล็อกไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด หรือบางคนปลดล็อกแล้วนั่นเองนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั่นเองค่ะ มาต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ในภพการงาน ในภพการงานคุณก็เป็นราชาถือไม้เท้า นี่คือตำแหน่งฐานะ ตำแหน่งการงานนะคะ การงานบารมีของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้เป็นพญานั่งเมือง พญานั่งเมืองคุณคิดว่าโก้ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกัน คุณคือพญานั่งเมือง นี่คือนะคะ ตำแหน่งงานนั่นเอง ตำแหน่งของคุณอยู่ตำแหน่งงาน แล้วตำแหน่งงานเกิดขึ้นเป็นราชาถือไม้เท้านั่นเอง คุณคือราชานั่งเมือง นั่นเองนะคะ พญานั่งเมือง ถึงเวลาของคุณจะได้ขึ้นแท่นเป็นพญานั่งเมือง ได้รับตำแหน่งใหญ่ๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบารมีของคุณจะเกิด ยิ่งคุณเร่งสร้างฐานบุญไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนับถือศาสนาไหน ให้คุณเร่งทำบุญช่วงนี้ เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านบางนี่แหละค่ะ มันคือการชำระล้าง ถ้าคุณไม่แน่จริงบุญบารมีคุณไม่ถึง แต่คุณสังเกตไหมคะ ที่เกิด after shock ขึ้นมา ไม่ใช่คนไทย โอเค อาจจะนะคะ สิ่งที่ไม่ดีมันจะถูกเปิดโปง นี่แหละค่ะนะคะ เมืองไทยเป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ อะไรใครโกงใครกินอะไรก็จะถูกเปิดเผยแบบนี้แหละค่ะ และที่สำคัญเราไม่ได้ว่านะคะ คนที่เสียชีวิตส่วนมากไม่ใช่คนไทยเท่านั้นเองค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเหมือนโควิด คนไม่เชื่อเรื่องโควิด พอไม่เชื่อสิ่งไหนที่นะคะ ที่มันไม่ใช่ของเรา มันจะถูกหรือว่าสิ่งไหนที่โกงบ้านโกงเมืองหรืออะไร มันจะถูกเปิดเผยแบบนี้แหละค่ะทุกคน คุณจะเป็นพญานั่งเมือง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง ถ้าใคร นะคะ ถ้าใครรับราชการนะคะ เป็นทหาร เป็นอะไรก็ตามที่รับราชการ ตำแหน่งของคุณจะขึ้นพญานั่งเมือง แล้วความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ และความรักนะคะ ความรักของคุณจะมีความสุข ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข เลิกอ่อมเลิกยมเมื่อคุณทำตามที่แม่บอกบอก ล้านเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ปีหกแปดเป็นปีของคุณนั่นเองค่ะนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเลยยิ่งคุณได้วอลเปเปอร์เสริมดวงและดูปฏิทินของแม่หมอ นั่นแหละคุณจะรู้ล่วงหน้าได้เลย นั่นเองค่ะ มาต่อค่ะค่ะ แม่หมอต้องซื้อไหมวอลเปเปอร์ ไม่ซื้อค่ะ ใครที่ support แม่หมอ แม่หมอไม่เคย ไม่เคยให้ใครซื้อนะคะ แบบว่าใคร support แม่หมอก็ส่งให้ส่งให้ค่ะ มาต่อกันค่ะ แล้วถ้าคุณอยากมีรักความรักครั้งเก่าครั้งใหม่จะกลับมานะคะ หรือรักต่างวัยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นรักครั้งใหม่ก็คือรักต่างวัย และลูกหนี้จะเอาเงินมาให้ ความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้งจากที่เคยลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ เหมือนจะสุกก็ไม่สุก เหมือนจะดิบก็ไม่ดิบ นั่นแหละค่ะ แล้วมันจะมีแต่ความสุขเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณคือ number one คุณคือโนหนึ่ง คุณคือโนหนึ่งในเรื่องการงาน การงานเด่นมาก แล้วนะคะ การงานจะทำให้คุณได้เจอกันนะคะ ถ้ามีรักครั้งใหม่นะคะ การงานแล้วนะคะ การงานของคุณ นี่คือ Queen of Swords เอ้ย โทษที Queen of Wands นะคะ ฐานะการงานของคุณ คุณจะได้พับพบปะสังสรรค์ แล้วคุณจะเฉิดฉายบารมีของคุณจะเป็นสง่า คุณจะเป็นนางพญานั่งเมือง นั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ ไพ่มาบอกนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ยิ่งถ้ารับราชการคุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้ปรับนะคะ โครงสร้างของหน่วยงานของคุณ คุณจะได้นั่งแท่นเป็นนางพญานั่งเมือง หรือพญานั่งเมืองนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณก็จะได้มา แต่ถ้า ใครนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ธุรกิจของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณมีทั้งบารมี คุณมีทั้งวาสนา วาสนามาส่งนะคะ บารมีมาเสริมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรช่วงเวลานี้คุณวางแผนนะคะ planning มันฟิต finish แล้วค่ะ เห็นไหมคะ การวางแผนธุรกิจการเงินการงานของคุณ คุณที่ร่วมแผนร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนคุณไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือคนต่างชาตินะคะ มันถึงเวลา finish นะคะ เริ่มลงมือทำได้เลยค่ะนะคะ นี่คือสามเหรียญไม่มีอะไรจะดีเท่าสามเหรียญ สามเหรียญคือการประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องการงาน คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องการเงินนั่นเอง มาพร้อมกันค่ะ สามเหรียญนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจนะคะ มันก็คือสิ้นสุดได้เริ่มโปรใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในครอบครัวของคุณในธุรกิจของคุณ คุณนะคะทำดีลงานหรือว่าทำ relationship กับต่างประเทศในประเทศหรืออะไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือโปรเจกต์ชั้นใหญ่ของคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือสามเหรียญเตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ นี่คือ Three of Cups นะคะ ความสุขครั้งใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เตรียมรับความสุขบางคนจะได้งานไปงานแต่งงาน บางคนจะได้เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณรับเลยค่ะ ถ้ามีอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขสุขเล็กสุขน้อย หัวเราะได้ยิ่งดีนะคะ แม้จะเกิดอะไรก็ตาม แต่ให้รู้สติตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ตื่นตระหนกนั่นเองนะคะทุกคน แล้วคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองได้เลยค่ะนะคะ ยิ่งคุณเข้ามาดูคลิปนี้นะ เราบอกเลยว่าพลังงานนะคะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาหนุนนำมาคุ้มคุณมาคุ้มครองคุณอยู่ มีพลังงานที่ดีมากๆ ส่งส่งให้ไพ่นี้มีแต่สิ่งดีๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ บางคนนะคะ บางคนมีความเป็นกังวลนอนไม่หลับนะคะ ถ้าใครมีอาการเจ็บป่วยก็ไปหาหมอ ทำไมช่วงนี้เราพูดเรื่องเจ็บป่วย เพราะมันขึ้นเก้าดาบแล้วเก้าดาบนอนอยู่บนเตียงนั่นเองนะคะทุกคน ถ้าใครนะคะมีปัญหาหรือคิดมากคิดเยอะนะคะ ถ้าใครไม่ป่วยหรือมีปัญหาคิดมากคิดเยอะ ปล่อยมันไปค่ะ พูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันก็ผ่านไป คุณออกมาจากจุดวิกฤตนั้นแล้ว after shock คุณก็เจอมาแล้ว สึนามิคุณก็เจอมาแล้ว แต่เราไม่เคยเจอนะคะ สึนามิ อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า โควิด คุณก็เจอมาแล้ว นั่นเองค่ะ มาต่อกันค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ได้เวลานะคะ ได้เวลาจัดแจงธุรกิจแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องการเงินของคุณ เงินของคุณ คุณจะมีการเก็บการออมรักษาแบ่งเงิน แบ่งหุ้นส่วนเงินนั่นเองนี่ค่ะ นี่คือไพ่ Four of Pentacles คุณไม่ต้องกังวลค่ะ เรื่องปัญหาเรื่องเงินคุณไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะวันที่สี่เอ้ยเดือนสี่เดือนเมษายน โชคจะมาหาคุณ บางคนจะได้ไปงานแต่งงาน บางคนกำลังจะเจอรักและตัดสินใจแต่งงานด้วยซ้ำ เพราะมันขึ้นสิบถ้วยนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ นี่คือสี่เหรียญนะคะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมเป็นของตัวเองนะคะ แล้วเงินเก็บเงินออมนั้นจะกลายเป็น passive income ลงทุนให้ถูกที่ เมื่อคุณลงทุนถูกที่ ความมั่งมีก็จะเข้ามาหาคุณ ไม่จำเป็นว่าคุณจะนะคะ เกิดมาจากที่อย่างไหน ไม่จำเป็นว่าคุณจะเริ่มต้นจากศูนย์หรืออะไร แต่จุดสุดท้าย ใครที่ใครที่เป็นผู้ชนะ คือคุณนั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือจุดของคุณค่ะ ต่อค่ะ ถ้าคุณจะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of นะคะ อัศวินถือ อัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคน อัศวินถือเหรียญ คุณเก็บคุณออมแล้วคุณคิดว่าจะนำเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณคิดว่านะคะ คุณมีแผนอยู่แล้ว ว่าจะนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณ ถ้าคุณมีแผนนิ่งอยู่แล้วนะคะ พี ดี ซี เอ นะคะ พาย อาร์ ยกกำลังสองอยู่แล้ว ให้ลงมือทำนะคะ ลงมือเลยค่ะ ทั้งที่มันยังไม่มีความพร้อมนั่นแหละค่ะ แล้วมันจะแก้ไปได้ทีละข้อทีละข้อเหมือนคุณทำข้อสอบนะคะ ข้อสอบอัตนัยนะคะ เวลาคุณทำไม่ได้ ทำที่หนึ่งคุณอาจจะไม่ถูก ทำที่สองนะคะ หรือช้อยก็ได้ค่ะ ข้อนะคะ ข้อหนึ่งมันมีคำตอบสี่ช้อย เพราะฉะนั้นเลือกข้อถูก ถ้าเลือกข้อถูกตั้งแต่แรก คุณก็จะไม่รู้ข้อผิดพลาด แต่ถ้าเลือกข้อที่ถูก เราทำผิดข้อแรกนะคะ แล้วเรามาแก้ไขใหม่ แล้วทำอีกครั้งที่สอง เราอาจจะเจอข้อผิดพลาดนั้นและนำพาให้เรามีแต่ความสุขนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าคุณวางแผนนิ่งอะไรไว้แล้ว เกี่ยวกับการเงินธุรกิจทางด้านการเงินให้คุณลงมือทำเลยค่ะ นี่คือ King of Pentacles ไม่จำเป็นไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มนะคะ ต้นจากที่ไหนเริ่มต้นจากอะไรนะคะ ที่สำคัญจุดจบของคุณมันจบแบบไหนดีกว่านะคะ นี่คือจุดจบของคุณก็คืออะไรครอบครัวของคุณมีความสุขและนี่อะไรคะ ราชาถือเหรียญนะคะ คุณเป็นคนที่มองการไกลและทำเงินช่วงนี้คุณคือพญานั่งเมืองถ้าคิดจะลงมือทำอะไรให้ลงมือทำนะคะ แล้วก็คิดทบทวน พอลงมือทำแล้ว แล้วก็ต้องต่อยอดติดตามผลงานที่ตัวเองทำ ไม่ใช่ทำแล้วไม่ติดตามผลงาน ไม่เอาอย่างนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นั่นเองนะคะ ทำอะไรให้คุณทุ่มเต็มร้อย หรือเกินร้อย นั่นเองค่ะ เพราะว่าเวลามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนค่ะนะคะ อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่เราบอกตั้งแต่ต้นว่า อ่า คุณจะเป็นพญานั่งเมือง และนางพญานั่งเมืองนั่นเองนะคะ นั่งเมืองหรือครองเมืองนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือ Temperance จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งของคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจ ธุรกิจจากที่ทำอยู่ในประเทศ คุณอาจจะได้จับธุรกิจที่เป็นเครือข่ายแม่ใหญ่ระหว่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึง ไม่มีใครหยุดนะคะ ไม่มีใครหยุดคุณได้ นอกจากตัวคุณเองนะคะ คิด คิดแล้วต้องลงมือทำเท่านั้น แม้ว่าคุณจะเริ่มต้นที่ศูนย์ก็ตามนะคะ หลายๆคนก็เริ่มต้นที่ศูนย์ แม่หมอก็เริ่มต้นที่ศูนย์เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคนนะคะ บางสิ่งบางอย่าง Seven นะคะ Seven of Swords บางสิ่งบางอย่างที่ Temperance การปิดบังบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังคิดมากคิดเยอะเรื่องงานที่คุณปักปิดบังซ่อนเร้นไว้นะคะ มันจะถูกเปิดเผยถ้าคุณทำดีนะคะ ไม่ใช่สีเทาก็ถูกเปิดเผย ถ้าคุณทำไม่ดีก็จะถูกเปิดเผยเหมือนกันนั่นเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาหรืออะไรก็ตามนะคะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ คุณจะได้กลับมาเป็นคนที่ดีนั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก แต่ถ้าคุณทำงานเบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือว่าทำเป็นยูทูบเบอร์แบบนี้ก็เป็นธุรกิจสีเทาเหมือนกัน ก็คืองานเบื้องหลังไม่ได้เห็นหน้านั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้ถือว่านะคะเป็นธุรกิจที่ดีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ธุรกิจใหม่ๆ ธุรกิจที่คุณทำอยู่นี่ค่ะ หรือคุณกำลังลงมือทำไปแล้วแหละนะคะ มันกำลังจะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ The Star The Star คุณจะเป็นดาวดวงหนึ่ง คุณจะเป็นธุรกิจของคุณจะเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองในปี สองห้าหกแปด ตำแหน่งของคุณ งานของคุณที่คุณได้รับตำแหน่งยิ่งคุณมีนะคะ มีพลังงานที่ดีแล้วนะคะ คุณมีไฟในตัวเองพร้อมที่จะพัฒนานะคะ ให้ ให้กิจการหรือว่าหน่วยงานของคุณก้าวหน้านำนะคะ นำเทคโนโลยีหรือ ไอ ที มาใช้นะคะ เป็นรุ่นบุกเบิก เหมือนเราไปบุกเบิกนะคะ สำนักงานนะคะ อ่า ไอสำนักงานราชการแห่งหนึ่งนะคะ นี่เราก็ภูมิใจเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะนะคะ นี่คือ The Star ธุรกิจการงานใหม่ๆของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าใครได้มีความรัก คุณจะเจอความรักครั้งใหม่แน่นอนค่ะนะคะ นี่คือความรักครั้งใหม่ ถ้าใครอยากเจอรักใหม่ คุณได้เจอรักใหม่ ไม่ใช่รักเก่านะคะ รักเก่า return ก็จริง แต่คุณไม่เอา คุณจะได้เจอรักใหม่นั่นเอง ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่สวย มีออร่า มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีบารมีนั่นเองต่อค่ะ Hanged Man นะคะ ทบทวนช่วงรอเวลานะคะ Hanged Man ไม่ใช่ไพ่ร้าย Hanged Man คือนะคะ เสียงแม่หมอหายนะคะทุกคนนะคะนะคะ Hanged Man คือทบทวนบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้จักรอนะคะ ความอดทนรอ เย็นให้พอ รอให้เป็นบางสิ่งบางอย่าง ถ้าแม่หมออ่านไพ่วันนี้ คุณจะให้เกิดขึ้นพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นรอเดือนสี่ เพราะมันขึ้นว่าเดือนสี่จะมีการเฉลิมฉลองการได้แต่งงานหรืออะไรก็ตามครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากรอ ถ้าใครปรารถนาเงิน การเงินคุณจะมีการปรับเปลี่ยนเย็นให้พอรอให้เป็น คุณจะได้หลุดพ้นออกจากห้าเหรียญนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากสภาพคล่องนะคะ ถ้าใครอยากหลุดพ้นนะคะ บางคนเคยรวยมาแล้ว ลงทุนธุรกิจแล้วมีปัญหานะคะ ช่วงนี้รอต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วอะไรล่ะคะ เมื่อขึ้นห้าเหรียญคุณจะกลัวอะไรเล่า เมื่อคุณเป็นราชานะคะ ราชานะคะ ถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ ห้าเหรียญก็คือจิบจิบ ห้าเหรียญก็คือห้าบาท คิดแบบนี้ แล้วอะไรคะ นี่คือความสุขจะกลับมาหาคุณ Knight of Cup ความสุขแบบเจ้าสัว ความสุขแบบมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองหลุดพ้นออกจากความขาดแคลน มีแต่ความสุขเข้ามาหาคุณนะคะ Hanged Man บอกว่าเดือนเมษายนค่ะ เดือนเมษายนเท่านั้นนะคะ ทุกคน เพราะมันขึ้นสี่ถ้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ธุรกิจการงานของคุณนะคะ คุณศึกษาหาความรู้แล้วคุณต้องลงมือทำ นี่คือนะคะ King King ถือดาบ คุณเป็นคนมุ่งมั่นทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว และคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ คุณนะคะ เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้อะไรถ้าคุณรู้ไม่จริง คุณจะไม่ทำ นั่นเองเพราะมันขึ้นคิงถือดาบ เป็นคิงที่รักความยุติธรรมมากและพูดตรงและไม่ค่อยพูด นั่นเองเป็นคนขยันทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ แต่พูดมาทีนึงคนก็กลัวนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือสิ่งที่นะคะไพ่มาบอกคุณนั่นเองคุณจะประสบความสำเร็จแต่ระวังนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คุณผู้ชายอย่าใช้อารมณ์เยอะเพราะมันขึ้นคิงถือคิงถือดาบ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนคุณนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วชอบศึกษาไขว่คว้าหาความรู้ใส่ตัวเองอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรจะขวางกั้นคุณได้และคุณบารมีหนุนนำกัน ถ้าคนมีครอบครัวแล้วนะคะ ถึงเวลาคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเดือนสี่นี้แหละค่ะ อีกไม่นานเกินรอ อีกไม่กี่วันค่ะ ทุกคนจ๋า ทุกคน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ พันธนาการทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันติดขัดในชีวิตคุณ นี่คือแปดดาบนะคะ สิ่งมันติดขัดนะคะ บางคนไปปล่อยปูสองสามรอบแล้ว นะคะ บางคนนะคะ ปล่อยปูนาหรืออะไรดีค่ะนะคะ นี่คือฐานบุญมันจะเสริมดวงเสริมดวงทำแล้วมันจะสบายใจ บางคนทำแล้วถูกลอตเตอรี่บางอันนี้เราไม่สนับสนุนนะคะทุกคน แต่ให้คุณลงมือทำในสิ่ง แต่เวลาคุณปล่อยคุณรู้สึกสบายใจไหมคะ นั่นแหละค่ะนะคะ เป็นการสร้างฐานบุญ กรรมที่คุณเจอหนักๆมันจะผ่อนคลายลงแล้ว เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ได้รับบุญกับคุณด้วย อานิสงส์ผลบุญนี้ไม่ใช่แค่คุณได้รับครอบครัวคุณได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าที่ประจำตัวคุณเขาก็ได้รับเหมือนกันเขามาบอกแบบนี้ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากแปดดาบนั่นเองทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะได้หลุดพ้น แล้วความรักครั้งใหม่ชีวิตใหม่ของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ชีวิตของคุณเกิดมาคู่กันนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่สร้างคู่สมนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือความรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ผู้ชายคุณจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่า นั่นเองอาจจะอายุไล่เลี่ยกันก็ได้นะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคน Strength นะคะ ความเข้มแข็งความทะเยอทะยานไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความทะเยอทะยานความเข้มแข็งของคุณ คุณเกิดมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คุณมีภูมิกันภูมิคุ้มกัน คุณมีฐานบุญบารมีที่หนักแน่น นี่คือ The Strength นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณอยู่ คุณเก่งมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผ่านวิกฤตมาหลาย ๆ อย่างแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือ The Strength ยิ่งคุณถ้าเป็นผู้หญิงคุณจงภาคภูมิใจว่าคุณได้ก้าวมาถึงจุดจุดนี้ ที่จริงคุณเป็นคนมีความสุขนะ แต่คุณพยายามสร้างแต่ความทุกข์ให้ตัวเอง มองหาแต่ความทุกข์ แต่ที่จริงความสุขมันไม่ได้หายไปไหนเลย ความสุขมันมีทุกวันนั่นเอง แค่วันนี้คุณได้มาฟังคลิปหรืออะไรก็ตาม และคลิปนี้จะส่งให้คุณนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณ ท่านมาบอกให้คุณได้รู้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ไม่เกินวันที่หนึ่ง ไม่เกินวันที่หนึ่ง ไม่เกินวันที่หนึ่งเดือนสี่ ไม่เกินวันที่หนึ่งเดือนสี่ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข มันจะเปลี่ยนผ่าน บางคนเปลี่ยนเร็วมาก เปลี่ยนตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนานะคะ หรือนะคะ บางคนไปเปลี่ยนพร้อมดวงเมืองก็ได้ ขึ้นอยู่กับลัคนาราศี นั่นเองเราบอกแล้วนะคะ คนที่เกิดราศีนะคะอ่าราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์เนาะ แล้วก็ตุล มิถุนนะคะ แล้วก็กุม อ่า อย่าลืมไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะ เพราะว่า มีดวงบางสิ่งบางอย่างที่เราบอกแล้วแหละให้ไปไหว้ซะนะคะ มันมันจะแบบจากร้ายมันจะได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้านอกเหนือนั้นนะคะ นอกเหนือจากราศีห้า ห้าราศีที่เราบอกเนาะนะคะ ไหว้ตามปกติได้ที่แน่ๆ ถ้าคุณอยากนะคะ มีฐานบุญที่มั่นคง ให้คุณไหว้ศาลหลักเมืองหรือไหว้พระแม่ธรณี แล้วสร้างฐานบุญเยอะๆ หรือว่าไหว้ว่าไหว้พระธาตุนั่นแหละที่เราบอกเสมอนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา อ่า ห้าราศีเนี้ยจะเป็นดวงที่แบบว่ามีการเปลี่ยนผ่านนะคะ ก็เลยเราเลยบอกว่าต้อง ต้องเร่งสร้างบุญนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะ ช่วงนี้เนาะ ช่วงก่อนดวงเมืองผ่านนะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองซะ แล้วก็เอาน้ำมนต์นะคะ เอาน้ำมนต์มา มาพรมที่รอบบ้านเลยนะคะ แล้วก็ ลา เอ่อ เอาน้ำมนต์ ถ้าไม่มีน้ำมนต์ที่ ที่บ้านนะคะ ตอนคุณไหว้พระแก้วน้ำที่เราถวายน้ำนั่นแหละ คือน้ำมนต์ชั้นดีเหมือนกันนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กับชีวิตมันจะพลิกชีวิตของคุณ มันจะพลิกทีละนิด อย่าลืมว่าทุกคนมีกรรมแต่เกิดนั่นเองนะคะ ทุกคนและนี่คือความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้นกับคุณล้านเปอร์เซ็นต์ คุณโชคดีที่มาได้ดูคลิปนี้ เราบอกเลยว่าคลิปนี้มีพลังที่ ไม่รู้แต่เราไม่มี sixth sense แต่เราบอกเลยว่าเป็นพลังนี้เป็นของคุณล้านเปอร์เซ็นต์ คุณคือคนที่โคตรโชคดีที่ได้มาดูคลิปนี้ เราพูดแค่นี้แหละ เพราะพลังงานที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณแหละ ส่งมาให้แม่หมออ่านแบบนี้ นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ